พี่เอสไม่ต้องไม่ต้องพลิกไม่ต้องพลิกซ้าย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 เอ้ยนั่นไม่พลิกพลิกกลับพลิกกลับพลิกกลับซ้ายพลิกรัวเลยอีกอันนึงเอยเออใช่แล้วตรงไปข้างหน้าอ่ะอันนั้นพลิกกลับไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องพลิกตรงไปข้างหน้าเลยตรงไปข้างหน้าเลยพี่เอสตรงไปข้างหน้าอ่ะพลิก
ใกล้ตัวเออพลิกได้สองอันเลย
พลิกซ้ายด้วยพลิกซ้ายพลิกซ้ายพลิกซ้ายแล้วก็พลิกซ้ายกว่า
โอเคหลังจากนั้นขึ้นหน้าไปเลยครับ ขึ้นหน้ามาขวามือขวามือขยับขวามาขยับขวามา
ซ้ายกว่าซ้ายกว่า แล้วพี่เอสตรงไปข้างหน้าพี่พี่เอสตรงมาข้างหน้าตรงมาข้างหน้ามาขวาลูกขวาขวา
อันนั้นแหละพลิกเลยพลิกเลย นะฮะ อันอันซ้ายซ้ายก็พลิก เออ
ขวาขวาขวาตรงมาข้างหน้าขวาอันนั้นไม่พลิกขวาไปค่ะโอเคพลิกพลิกเลยพี่เอสพลิกเลย
อันนั้นแหละที่ที่เหยียบอยู่แหละ ไม่ใช่นั้นไม่ใช่นั้นพลิกกลับพลิกกลับพลิกกลับไป อันตรงหน้าตรงหน้าคำคำไปไปเออนั่นแหละพลิกขึ้นหน้าขึ้นหน้าไปพลิกพลิกเลย
เสร็จแล้วพี่เอสไปข้างหน้าเลย ข้างหน้าข้างหน้าพลิกพลิก
พลิกเลยพลิกเลย
พลิกมือซ้ายลูกไม่ไม่อันนั้นไม่อันอันนั้นพลิกกลับข้างหน้าข้างหน้าพลิกกลับพลิกกลับ
พลิกเลยซ้ายมือก็พลิกได้ครับซ้ายมือพลิกได้ซ้ายมือพลิกได้ ไม่ใช่นั้นไม่ใช่นั้นอันนั้นพลิกกลับลงมาลงมานิดนึง
พี่เอสซ้ายซ้าย เฮ้ถูกพี่เอสตรงมาข้างหน้าตรงมาข้างหน้าอันนั้นไม่พลิกขยับขวาขยับขวาพลิกเลยพลิกเลยพลิกเลยเข้าสู่การแย่งชิงไปเร็ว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 พลิกแล้วลูก
โอเค พลิกเลยพลิกเลยนั่นพลิกเลยนั่นพลิกเลย วิลเลียมวิลเลียมเราต้องอย่ายอมแพ้เราต้อง
ตรงนั้นคือสีแดงหมดเลยพี่เอสตรงไปข้างหน้าแล้วพลิกรัวพลิกรัว
ขวามือขวามือขวาพลิกได้มือขวาพลิกได้
พี่พลิกรัวเลยข้างหน้าเป็นสีแดงวิลเลียมพลิกให้หมดแล้วไปข้างหน้า
โอเค เราต้องบุกแล้วเราต้องบุกบ้างตอนนี้เราเป็นฝ่ายตั้งรับ
โอเค พี่เอสตอนนี้พวกเราได้เปรียบวิลเลียมยังมาไม่ได้เลยพี่เอสพลิกพี่เอสพลิกรัวเลย
เราต้องไปแล้ว วิลเลียมเรากำลังเสียเสียพื้นที่ข้างในไปแล้ว
วิลเลียมพลิกบ้างสิลูกวิลเลียมพลิกบ้าง
วิลเลียมพลิกกลับด้วยโอเค
พี่เอสตรงไปข้างหน้าพลิกคืนพี่เอสพลิกคืน
วิลเลียมเราต้องบุกซ้ายมือแล้วเราออกซ้ายมือเลยออกซ้ายมือ
อันนี้คือ
ซ้ายมือซ้ายมือ
พี่เอสพลิกรัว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 
เออ วิลเลียมตรงนั้นพลิกได้หมดเลย
พลิกรัวเลยพลิกรัวพี่เอสพลิกรัว
จับอันไหนได้พลิกได้หมดเลยตรงนั้นอ่ะจับอะไรได้พลิกได้หมดเลย
พลิกพลิกพี่เอสมาขวามาขวามาขวาพลิกพลิกอุ้ย
พลิกได้หมดเลยพลิกไปเลยพลิกไปเลยพลิกไปเลย
พี่เอสวิลเลียมเร็วมาก
ไปเลยไปซ้ายมือไปซ้ายมือไปซ้ายมือไปเลย
พี่เอสพลิกเร็วพี่เอสพลิกเร็ว พี่เอสย้อนย้อนกลับย้อนย้อนกลับแล้วพลิกรัว
ซ้ายมือซ้ายมือ เฮ้ยระวัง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 
ย้อนกลับพลิกรัวย้อนกลับพลิกรัวพี่เอสไปข้างหน้าพลิกรัวพลิกรัว
หันซ้ายซ้ายหันซ้ายหัน ซ้ายหันซ้ายหันซ้ายหัน
โอเค พี่เอสขวาขวาพี่เอสขวาแล้วพัลิกพลิก
ซ้ายหันแล้วก็ห นซ้ายหันซ้ายหัน
พี่เอสขวาขวาขวาพลิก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 เลยพลิกเลยพี่เอสพลิกรัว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 
โอเคพลิกได้หมดเลยพลิกได้หมดเลยตอนนั้นพลิกได้หมดเลย พลิกได้หมดเลย
พลิกรัวเลยพลิกรัวเลยพี่เอสตรงไปข้างหน้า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 พลิกตรงไปข้างหน้าโอเคอันนั้นไม่ต้องพลิกอันนั้นไม่ต้องพลิกอันนั้นไม่ต้องพลิกพลิกคืนพลิกคืนพลิกคืน
โอเคโอ้ยเหนื่อย แปด เจ็ด หก ห้า สี่สาม สอง
โอเคพลิกพลิกพลิก
หนึ่ง หมดเวลาโอ้ยเอาสองหนุ่มเปิดตาได้ครับ
ระวังระวังน้องตกเวทีนะลูก
โอ้ยพี่มิ้นน้องเล่นทำไมเราเหนื่อยจังอะ
เหมือนเอสเหมือน
เออ
เอ่อถ้าดูด้วยสายตา
เหมือนน้ำเงินจะเยอะนะอ่ะเดี๋ยวให้ทีมงานเราลองนับดีกว่า
ทำไมสีน้ำเงินเยอะจังเลย
นั่นน่ะสิพี่ก็ว่างั้นนะ
พี่เอสสีอะไรนะ
สีน้ำเงินนะครับ
เออพี่สีอะไร
ไม่มันมีช่วงที่ให้ผมแบบพลิกอะไรก็ได้ มันไม่ได้อะไรเลยเหรอฮะ
วิลเลียมวิลเลียม
โอ้ยเหนื่อย
ตรงเมื่อกี้ที่ที่พี่บอกว่าพลิกได้หมดเลยอะ
ครับ
หลังจากนั้น เอส เอาคืนหมดเลย
โอ้ แล้วมีชนด้วยเมื่อกี้
เออเขาบุกเราไงเขาบุกเรา
รถรถติดอะไรเงี้ย
โอเคเดี๋ยวลองให้ทีมงานเอามาเทียบ
สูสี
ซูซี่เหรอไม่นะ
เหรอครับ ไม่น่านะ สีแดงน้อยมากเลยตอนนี้
อืม
โอ้
ก็
น่าจะไม่ต้องนับอ่ะ
น่า โอ้โหนับหน่อยก็ได้
เฮ้ยสนุกแล้วอะสนุกเลยอะ
นะถ้าสนุกสนุกมากแต่ว่านับหน่อยก็ได้แบบว่าแบบ อย่างน้อยก็จะดูว่าห่างไม่เยอะอะไรเงี้ย
อ่ะพี่ว่า อืม อ่ะ สีแดง ยี่สิบสองค่ะ
นั่นหมายความว่าอันนี้สามสิบแปดเหรอ
อุ้ยนับเร็วด้วย
อุ้ย
มีหกสิบใช่ป่ะหรือห้าสิบนะหกสิบ
ใช่ เจ็ด
สามสิบแปด
เดี๋ยวคุณเอาสีน้ำเงินไปไหมล่ะ
ใช่ อ่ะ สรุปพี่เอสีเลยนะ
สีน้ำเงินครับ
อ้าว นึกว่าจะให้น้อง
คล้ายคล้ายๆกันเมื่อกี้คล้ายๆกันอ่า
เพราะฉะนั้นก็ชนะไป
อ่ะให้เกมนี้พี่เอชนะไปนะคะ
นิดหน่อย
สามสิบแปดต่อ ยี่สิบสอง
นิดนิดเดียวไม่เยอะมาก
นิดเดียวเนาะนิดเดียวเนาะ
ใช่นิดเดียวมาก
ถ้าถ้าเกิดเยอะนี่คือต้องแบบประมาณแบบห้าสิบสองต่อแปดอะไรเงี้ย
ห้าสิบ ห้าใช่ประมาณนั้นครับอันนี้นิดเดียวไม่เยอะมาก
เออประมาณนั้น นิดเดียวนิดเดียวโอเคได้ปลอบใจปลอบใจ
นี่ นี่แบบขนาดหอบก่อนเล่นด้วยนะ
อ่อนให้ปะเนี่ย
เออ
อ่อนให้
อ๋อ วิลเลียมเขาเห็นคุณเหนื่อยใช่ไหม
เอาเขาอ่อนให้เขาอ่อน
เขาเลยแบบไม่เล่นจริงจัง
ไม่จริงจัง
ดูก็รู้ว่าอ่อนให้
เออ
ไม่ได้แพ้จริงหรอก
อ่ะ สรุปถ้าเล่นเกมด้วยกันส่วนมากใครชนะนะคะ ระหว่างวิลเลียมกับเอส
เออ
เออ
พี่มินก็อยากจะช่วยนะวิลเลียม แต่มันเหมือนมันต้องมี
คล้ายๆกระเป๋าคล้าย
history มาก่อนอะ
คล้ายๆกระเป๋ายิงฉุบเมื่อกี้เลยครับ คล้ายๆกันก็คือเสียงเป็น วี เอส อย่างเงี้ยใช่แต่ว่าก็ ก็ปิดตาเดี๋ยวเกมต่อไปมีไหมปิดตาไหม
ไม่มีละไม่มีละ
เอาไม่ปิดตาแล้วเนาะ
ไม่มีละไม่มีละ
โอเค
คือคือพี่เรียกโดนปิดตาสองเกมละอ่ะ
อยากปิดตาเหรอ
อ่ะตอนเนี้ยอยากปิดตาคนนี้แทน
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวลองดูนะว่าปิดได้ไหม
เออ ลองดูเนาะ
ผ้าผ้าเราจะพอไหมเอาไปเจอกัน